รากเห็ดเข็มทองอย่าทิ้ง เอามาปลูกต่อได้ ปลูกแบบนี้เห็ดจะขึ้นดก โตไว 7 วันก็ได้กินแล้วค่ะ เอามาทำกับข้าวต่อได้หลายมื้อเลย ขั้นตอนในการปลูกนั้นก็ง่ายแสนง่าย ไม่ต้องใช้ปุ๋ย ไม่ต้องใช้ดินให้ยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีวิธีในการปลูกเห็ดหรือเพาะเห็ดเข็มทองที่ทุกคนสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ และก็ยังมีเทคนิคดีๆที่จะทำให้เห็ดขึ้นดก โตเร็วมาฝากทุกคนด้วย Jayhiw จะมาปลูกให้ดูทั้งสองแบบเลย ใครชอบวิธีไหนก็ลองเลือกเราไปทำตามกันได้ค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันก่อน ก่อนอื่นก็ให้นำขวดน้ำมาตัดตามแบบในคลิป ใครจะใช้เป็นแก้วน้ำพลาสติกก็ได้ แต่ให้มีฝาปิด แนะนำให้เลือกเป็นขวดใบใหญ่และแก้วใบใหญ่นะคะ เพื่อที่เห็ดจะได้โตขึ้นมาออกดอกสวย แล้วก็ไม่แออัดค่ะ หลายคนเวลาซื้อเห็ดมาก็จะตัดรากส่วนนี้ทิ้งไป แต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะนำมาปลูกต่อค่ะ ให้หั่นจากรากขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว กะกะเอานะคะ ในส่วนของเห็ดเข็มทองเราก็นำไปทำอาหารได้เลย ส่วนรากนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เดี๋ยวนำมาปลูกตาม Jayhiw นะ ใครที่อยากจะนำเห็ดมาปลูกต่อ เวลาที่ซื้อก็ให้ดูรากเห็ดด้วย เลือกแบบที่มีรากเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าเอารากเน่า รากแฉะหรือว่านิ่มๆเละๆแบบนั้นไม่เอานะ เอารากแห้งๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รากเยอะๆ แบบสดๆใหม่ๆนะคะ จะได้มาปลูกต่อแล้วก็ขึ้นเร็วค่ะ นำกระดาษทิชชู่ 2-3 แผ่นมาพับครึ่ง และใส่ลงไปในขวดที่เราตัดไว้ จากนั้นก็นำน้ำเทใส่ลงไปนิดนึง ให้ชุ่มแต่ว่าไม่ต้องแฉะมาก เห็ดเขาจะชอบความชื้น ยิ่งปลูกในช่วงนี้จะออกดอกไวมาก เพราะว่าอากาศไม่ร้อน นำส่วนที่เป็นรากลงมาใส่ได้เลยค่ะ ใครจะแบ่งใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว Jayhiw จะใส่ให้เต็มขวดเลยค่ะ เมื่อใส่เสร็จก็เอาฝาขวดมาครอบปิดไว้ แต่ว่าไม่ต้องปิดฝาขวดนะคะ แค่ครอบฝาลงไปเฉยๆ จากนั้นก็นำถุงมา1ใบครอบเอาไว้ ใช้เป็นถุงสีดำยิ่งดีเลยค่ะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นถุงแบบที่ทึบแสงนะ แต่ว่า Jayhiw จะนำถุงสีใสมาครอบให้ดู เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพด้านในค่ะ เห็ดเข็มทองเขาจะไม่ค่อยชอบแสง จะชอบอยู่ในที่มืด แล้วก็เย็นๆชื้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปวางไว้ข้างๆอ่างล้างจานใกล้ๆตรงหน้าต่าง เดี๋ยวมาทำอีกวิธีหนึ่งให้ดูก่อนนะคะ และเดี๋ยวค่อยไปวางพร้อมกัน ในวิธีที่2 เราจะวางคนละที่กับวิธีที่1ค่ะ และเดี๋ยวในท้ายคลิป Jayhiw จะนำมาเปรียบเทียบให้ดูด้วย ว่าการปลูกเห็ดในที่ที่ต่างกัน เห็ดจะโตไวเหมือนกันไหม วิธีที่2นั้นก็ง่ายมาก แค่นำรากที่เราตัดเอาไว้ใส่ลงไปในแก้วพลาสติก และเดี๋ยวจะนำไปวางไว้ในตู้เย็น เราจะใช้อากาศและความชื้นจากตู้เย็นในการปลูกเห็ดค่ะ และหลังจากที่ผ่านมา 2-3 วัน เห็ดก็จะเริ่มออกดอกเล็กๆขึ้นเต็มไปหมดเลย และหลังจากที่ผ่านมา 5 วัน เราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าเห็ดนั้นโตขึ้นมาเยอะมาก Jayhiwนำมาให้ดูก่อนนะคะว่านี่เป็นเห็ดที่เราปลูกเอาไว้ 5 วันแล้วเห็นไหมคะ เริ่มโตแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดดอกเล็กๆที่กำลังจะขึ้นอีกเยอะเลย อันนี้เป็นเห็ดที่เราปลูกเอาไว้นอกตู้เย็นนะคะ ที่ Jayhiw วางไว้ข้างอ่างล้างจานนะคะ ใกล้ๆตรงหน้าต่าง และเดี๋ยวนำเห็ดที่เราปลูกเอาไว้ในตู้เย็นมาให้ดูด้วย นี่ค่ะ เห็ดที่เราปลูกเอาไว้ในตู้เย็น ก็เริ่มโตเหมือนกัน มีดอกเล็กๆขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าหลังจากครบ 7 วันแล้ว เห็ดที่เราวางไว้นอกตู้เย็นหรือว่าในตู้เย็นแบบไหนจะโตสวยกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ และนี่ก็ครบ 7 วันแล้ว เห็ดขึ้นดก โตไว และก็สวยมากเลยค่ะ บ้านใครที่ตู้เย็นมีพื้นที่จำกัด ที่วางไม่ค่อยเยอะ ก็นำมาปลูกไว้ด้านนอก ใกล้ๆอ่างล้างจานแบบนี้ได้นะคะ ขึ้นสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาถุงออกและให้ดูใกล้ๆ นี่แค่ 7 วันเองนะ ใครอยากจะปลูกต่อ 10 วัน 15 วัน 2 อาทิตย์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครพอใจแล้ว ก็สามารถตัดแล้วนำไปทำอาหารได้เลย อ๋อ ลืมบอกไป สำหรับเห็ดที่ปลูกนอกตู้เย็น Jayhiwไม่ได้รดน้ำหรือว่าไม่ได้พรมน้ำเพิ่มเติมเลยนะคะ มีแค่นำน้ำเทใส่ทิชชู่ในขั้นตอนแรกที่เราปลูกกันวันแรกแค่นั้นค่ะ ส่วนเห็ดที่ปลูกในตู้เย็นก็ไม่ได้รดน้ำหรือว่าพรมน้ำเหมือนกัน นี่ค่ะ Jayhiwเปิดให้ดูนะ เห็ดขึ้นดกแล้วก็ดอกใหญ่มาก น่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเห็ดที่ปลูกในตู้เย็นกันบ้าง ว่าจะโตไล่เลี่ยกันไหม ก็สวยอยู่นะ แต่ว่าเห็ดที่เราปลูกในตู้เย็นก็ยังมีดอกเล็กๆที่กำลังจะขึ้นอีกเยอะเลย จากรากเห็ดเข็มทองที่เราจะนำไปทิ้ง เห็นไหมคะว่าเราสามารถปลูกต่อแล้วมาทำอาหารได้อีกหลายมื้อเลยนะ สำหรับใครที่มีเห็ดที่กำลังจะโตมีดอกเล็กๆอยู่ก็อย่าเพิ่งตัดค่ะ ปลูกต่อได้ ส่วนเห็ดดอกไหนที่แบบว่ายาวแล้วโตแล้วที่พร้อมจะนำไปทำอาหารแล้วเราก็ตัดออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเห็ดที่เราปลูกไว้เนี้ยจะนำมาทำอาหารได้เยอะไหม เดี๋ยว Jayhiw จะหั่นทั้งหมดเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ เห็ดที่เราหั่นเสร็จก็นำไปล้างให้สะอาดก่อนที่จะนำมาผัดนะคะ เดี๋ยว Jayhiw จะนำเห็ดมาผัดน้ำมันหอยให้ดูด้วยค่ะ ว่าเราสามารถนำมาทำกับข้าวได้1จานเลยนะ จริงๆก็แอบเสียดายเพราะว่ายังมีเห็ดดอกเล็กๆที่กำลังจะขึ้นอีกเยอะเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาให้ดูปริมาณก่อนว่าเราปลูกมา7วันเนี้ย จะได้เห็ดเยอะประมาณไหน เอาจริงวิธีการเพาะเห็ดจากรากเดิมก็ไม่ได้ยากเลยนะ ก็แค่ทำวันแรกแค่นั้นแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลย ไม่ต้องดูแลไม่ต้องรดน้ำใดๆเลยนะคะ มีใครที่นำรากเห็ดเข็มทองมาปลูกต่อแบบนี้บ้างไหมคะ มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอารากเห็ดเข็มทองที่เราจะตัดทิ้งมาปลูกต่อเพื่อทำอาหารในมื้อต่อไปกันด้วยนะคะ จะได้ประหยัดค่าอาหารไปอีกหนึ่งมื้อค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จได้เห็ดเข็มทองเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน Jayhiw จะมาผัดน้ำมันหอยให้ดูแบบง่ายๆนะ ส่วนใครจะนำไปทำเมนูอาหารอะไร ก็ตามชอบได้เลยค่ะ Jayhiw ก็จะใส่แค่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลนิดนึง อย่างละนิดแค่นั้นค่ะ ใครจะใส่พริกใส่ผงปรุงรสอะไรเพิ่มอีก ก็จัดไปจ้า ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย